และที่น่าขนลุกที่สุดก็คือ ใบหน้าเหมือนพระธุดงค์รูปนั้นทุกกระเบียดนิ้ว ทั้งดวงตาลึกโบ ริมฝีปากแห้งแตก และรอยยิ้มสงบ แต่กลับดูอำมหิตเสีย จนเลือดในกายทุกคนเย็นวาบ เสียงของมันแตกพร่า เหมือนลำคอเต็มไปด้วยขนสัตว์ มันตวาดลั่นก้องป่า จนสะท้านทุกขนแข้ง กูไม่ให้ใครหนีพ้นดอก มื้อนี้ต้องมีผู้มาแทนกู มาเป็นตัวตายตัวแทนกูเถอะ คนทั้งกองคาราวานเบิกตาโพลง บางคนวิ่งหนีแทบไม่คิดชีวิต บางคนเผลอล้มเพราะความตกใจสุดขีด แล้วเจ้าสิ่งนั้นมันเหวี่ยงสากมอนลงใส่เกวียน เสียงดังปังเหมือนสายฟ้าฟาด ล้อเกวียนแตกกระจายเป็นเสี่ยงๆ วัวควายตกใจกระเจิง แตกฝูงยังไม่เคยเป็นมาก่อน นายฮ้อยคำพาเห็นท่าไม่ดี จึงตะโกนสั่งสุดเสียง อย่าให้มันเข้ามาใกล้เด็ดขาด ผู้ใดมีปืนยิงเลย ยิงมันอย่าให้พัก จากนั้นต่อมาเสียงปืนหลายกระบอก ดังสะท้อนก้องกลางป่า จนประกายไฟแลบเป็นแถบ แต่น่าใจหาย กระสุนกลับไม่ระคายเนื้อหนังของมัน ไม่ได้ทำให้มันชะงักแม้แต่น้อย เจ้ากระหังพระกรีดเสียงยาวลั่นป่า จนยอดไม้สั่นสะท้านไปทั่วบริเวณ จากนั้นมันพุ่งลงซ้ำฟาดสากมอนไปที่กองเสบียง จนแตกละเอียดกระจัดกระจาย ลูกหาบหลายรายพยายามหนีลงลำห้วย แต่ก็ถูกสากมอนฟาดใส่จนร่างใสล้ม บางคนไหลลงน้ำ บางคนร้องลั่นจนเสียงขาดห่วง การต่อสู้นั้นดำเนินไปอย่างยาวนาน ราวกับค่ำคืนไม่ยอมหมุนไปไหน ผีกระหังพระตนนี้เหมือนอาศัยความมืดเป็นพลัง ยิ่งลมพัดยิ่งแข็งแรง เสียงมันแผดลั่นป่า จนทุกคนสั่นสะท้านในหัวใจ จนกระทั่งต่อมา ฟ้าเริ่มเปลี่ยนสี ลมที่ตีแรงตอนแรกเริ่มอ่อนลง ปรากฏว่าเจ้ากระหังพระเหมือนเริ่มมีอาการสะดุ้ง เหมือนมันเริ่มรู้ว่า รุ่งสางคือสิ่งที่มันกลัวที่สุด มันมองทุกคนด้วยดวงตาแดงฉานสุดเคียดแค้น ก่อนจะกรีดเสียงแหลมสูง จนแม้แต่ต้นไม้ยังสั่นสะเทือน แล้วจึงกระพือปีกหนีหายไปในเงาไม้ เหลือไว้เพียงกลิ่นสาบเน่าคละคลุ้งไปทั่วบริเวณ